เมื่อมองฟ้าเฮ้ยร่วงเข้าไปอ้าวหัวโผล่ก็เสยดิครับเออดี ว้ายโอ้โห ไม่ใช่รถ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับ Sniper Elite ห้า นะครับเอาละ mission ที่เจ็ดแล้วนะคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเหลือแค่สอง mission สุดท้ายมั้งจากความเดิมตอนที่เราไปลุยนอร์มังดีมานะฮะก็ทุกอย่างราบรื่นดี one man army โคตรๆเลยนะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปฉายเดี่ยวเพื่อทำลายอาวุธลับกันแล้วนะครับไป หลังจากการยกพลขึ้นบกและการยึดหมู่บ้านเหล่าสัมพันธมิตรนั้นได้เปิดทางไปสู่ฝรั่งเศสอย่างเต็มตัวและปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดก็พร้อมสำหรับการยันนาซีต่อไปและถึงเวลาจัดการปฏิบัติการคราเคนให้สิ้นซาก หน่วยสอดแนมของมารีได้บอกว่าได้พบโรงงานติดอาวุธขนาดใหญ่บริเวณหนองน้ำและมีนักวิทยาศาสตร์มากมายพยายามทดลองอะไรบางอย่างที่นั่นบางอย่างที่ใหญ่ จากหลักฐานนั้นบอกว่าปฏิบัติการคราเคนนั้นถูกสั่งการมาจาก war room ซึ่งอยู่ด้านในโรงงานเหล่านั้น ถ้าจะบุกเข้าไปคงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ต้องเข้าไปดูให้ได้ว่า Operation Kraken นั้นคืออะไรกันแน่ เอาละคุณพยัคฆ์เงาเรานั้นใกล้มากแล้วถ้าเราสามารถทำลายโรงงานนี้ได้ Operation Kraken ก็จบเห่ไปด้วยเช่นกันเรื่องจิบจิบ แต่จิบจ้อยหรือจิบหายอันนี้ไม่รู้ สูงกว่าตอนโดดเรียนเยอะเลย คุณทำได้แน่ พูดง่ายดีนะแล้วคุณจะขึ้นมาโดดด้วยกันไหมล่ะ ขึ้นไปโดดให้โง่เหรอ เจอกันที่จุดนัดพบนะ จุดนัดพบหรือศาลาสี่เดี๋ยวว่ากัน ว้าวปรากม้วนล่วงตาย ทำไมไม่โดดอีกด้านวะ โอ้โห โดดสวนอย่างนี้แทบจะไม่มีทางเป็นได้เลยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ปังโชว์เสาไฟฟ้าตายจบเกม โอ้โห superhero landing แต่ทำไปเล่นคุณผู้ชมไอ้ลงท่านี้แม่งได้ผลจริงนะมันช่วย absorb แรงได้พอสมควรเลยนะ ไม่ว่าคราเคนคืออะไรถึงเวลาที่เราต้องไปจัดการปิดงานมาแล้วไป เอาละเล่นมาทั้งเกมยังไม่รู้เลยออไอ Operation ปลาหมึกปิ้งเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นี่คือฐานที่มาเรียเป็นคนบอกนี่นะ โอ้โหถ้ามันแข็งขนาดนี้แล้วกูจะลงไปยังไงวะเนี่ย หาค่าคริสเตียนยุงเงอร์ คริสเตียนยุงเงอร์มันใครวะถ้าเกิดเป็นภาษาเยอรมันมันอ่านว่ายุงเงอร์นะไม่ได้อ่านจุงเงอร์นะฮะเพราะว่าตัว J อ่านเป็นยอยักษ์นะครับคริสเตียนยุงเงอร์ เขาถึงอ่านเขาว่าเยเกอร์เป็น J A G E R ไงที่แปลว่านักล่าหรือผู้ล่ามั้ง It's a Jäger Jäger นั่นแหละ แล้วมาอยู่ดีมันมี มันมีสัญลักษณ์ มันมีสัญลักษณ์นี้ให้นี่คืออะไรกลางคืนเหรอ โอ้ เอ้ยผมได้ปืนนี่ได้ของดีมาเอ่อ โอ้โหไหนวิชัน โอ้ในวิชั่นซูมด้วย เฮ้ยนี้แหลมเลย จะฆ่าไหม มีคนปะ ไม่มีฮะ ไม่มีนะ งึบเออเหนียวคอ หลับซะนะจ๊ะ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งนะ เอาไปโยนไว้ไหนดีวะ โยนลงพุ่มแล้วกันนะ ฟิว bye bye ป่ะ ผมฆ่าคนมาเยอะแล้วไม่อยากจะฆ่าให้มันเสียของเสียแรง เสียใจ ใครไหมมีใครไหม ไม่มี มอไซค์ไม่เป็นไร ไอ้มอไซค์ข้างนี่น่ารักมาก รู้สึกจะเป็นยี่ห้อ บี เอ็ม ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู มากลางคืนอย่างค่อย make sense หน่อยผมจะพยายามไม่ให้ stealth แตกนะเพราะว่า สองสาม อันที่ผ่านมาผมเล่นแบบบูล้างผลาญไปแล้วนะคราวนี้จะลองเล่นแบบ stealth เนียนๆบ้างนะครับเผื่อจะได้รู้ว่าไอ้ความเนียนเนี่ยมันมีจริง จริงๆผมเป็นคนชอบเกมแนวแบบเล่น stealth แบบ perfect stealth นะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการ cast เกมเท่าไหร่ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่า perfect stealth เนี่ยมันเป็นอะไรที่กินเวลามากกว่าจะไปได้หลืบหนึ่งทีกว่าจะรอกว่าจะ ส่องซ้ายส่องขวาเนี่ยหนึ่งด่านประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผมเล่นอะ แต่พอเวลามาอยู่ในแบบเนี้ยผมตัดแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นอะมันก็เลย ดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ถ้ากูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ถ้ารถไปทางนั้นแสดงทางขวาต้องมีทางเข้าดิเออ หรือมันเพิ่งออกมาวะเออมันก็มีค่าเท่ากันนี่หว่า โอ้รถถัง ถ้าเกิดสมมติจะไปได้ต้องไปที่หลุมเพาะสนามเพาะเท่านั้น เอาละปัญหาละ รถถังอยู่ทางซ้ายผมว่าผมอ้อมทางนี้แต่ว่า เออ มันอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ โอ้ยาสูงเขายังชั่ว อันนี้ไปไม่ได้ อู้ยสองคนสองคนสองคน ไปยังไงอยู่เนี่ยอ๋อนั่นทางเข้านี่ว่า อือหือ ถ้าผมจะไปทางนั้นน่ะผมจะต้องไปยังไงวะนั่นน่ะ อันนี้ลงปุ๊บเห็นปั๊บ อืม ไม่มีนะ งึบอุ๊บมาเนี่ยมาเนี่ย ลากเตี้ยได้ไหมลากแบบเตี้ยๆ ใครเห็นวะ ผมไม่ใช่คนนี้แล้วแหละผมว่าน่าจะเป็น โอ้โห ตายห่ามันเห็นจริงๆด้วยเอาไงดีวะเนี่ย ผมดูแล้วไม่ไหววะคุณผู้ชมทางซ้ายทางขวาแม่งมีรถถังสองอันดักทางเข้าหน้าเลยผมหาทางอ้อมหลังดีกว่า เข้าไม่ได้เว้ย เอ๊ะแต่ pit box เนี่ยอาจจะมีคนหรือเปล่า นี่ไง หนึ่งคน ปักหนึ่งเข้าไป ร้องไม่รู้ตัว กับไอเซอร์คนนี้มา เฮ้ยใครวะโอ้โหอย่างซวย โอ้ย ปักเข้าไปนี่นะ เสียบโอ้ โอ้ บ้าบอ อุตส่าห์เนียนแล้วนะ เสือกมาจนได้เวน นั่นแหละ นี่ลงใต้น้ำได้ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ สวยแล้วครับนี่ไงมีทางเข้าจริงด้วย เอ้าไม่มี bolt cutter อีกเวน ไม่พกมาด้วยฮะ อ่าไม่มี bolt cutter สักอันหุ้ย Saturn Shard ดีดีดี นี่ไง bolt cutter โถมีแล้วมีแล้วแม่หุ้ยเยี่ยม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  ตัดเลยละกันงึบ อือหือ ทีเดียวอยู่ และ ในที่สุดก็เข้ามาได้สักที ผมยังไม่รู้จริงๆนะ Operation Kraken คืออะไรกันแน่คุณผู้ชมเพราะว่าผมก็เลยมาพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยแล้วผมไม่ได้อ่านรายละเอียดเอกสารเท่าไหร่ หรือเป็นระเบิด ไม่เหมือนเรือดำน้ำคนนั่งเลยวะ โอ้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  เอาโอ้มา มาก็แหลมเลยพร้อมนะ สาม สอง เมื่อมองฟ้าเฮ้ยรั่วเข้าไปเงือบ ห้าสี่สามสองหนึ่งวับเงือบ เฮ้หลับฝันดีนะ นี่มันเป็นที่สำหรับ เป็นแคปซูลสำหรับใส่หรือยิงจรวด วี ทู อ๋อมันกะเอาจรวด วี ทู ไปยิงจากใต้น้ำเหรอ มีหน้าล่ะอ๋อถ้าอย่างนี้สามารถที่จะเอาศัตรูเอ้ยเอา วี ทู เล็ดลอดไปในเขตหน้าน้ำศัตรูได้ผ่าน submarine แล้วก็ไปยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ไปตูมตามข้างบนอ๋อฉลาดล้ำง้ำแมวอุ๊ยอะไรวะนั่นอะ ป๊อกหนึ่ง ไม่เห็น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 เฮ้ยไม่เห็นอุ้ยเกือบไป Armory Key ฮะ อันนี้เดี๋ยวนะ เข้าแล้วครับ เว็บ โอ้โห มีเรือยางหางยาวอุ้ยอะไรเนี่ยอู้ Silent Gateway อู้ Subsonic Rifle โอ้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ Swap soft point for non-lethal non-lethal for soft point โอ้ bench เอาละ แล้วเราก็จะยิงเนาะ ฮึบชัว เรียบร้อย ฮึม ต่อไปก็จัดการกับ วี ทู ปล่อยละจ้า โอ้โห เรียบร้อยไปหนึ่ง งานงอกไปสอง กลับละ แล้วจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เออ เอออืม อืม โอ้ something เป็นใจเหมือนอาจจะเข้าทางนั้นเออ ชิบหายแล้วอะไรวะอะไรวะ อะไรแวบๆ เฮ้ยอ๋อ โอ้ ว่าใช่แน่เลยว่ะ sniper สองป่ะเนี่ย เอายอดยายังบางหมดเลย ไอ้นี่ป่ะนี่ไง sniper เอาไงดีวะ อ๋อเรามี sniper นี่นี่ เอานะ อืมเก็บเสียง เอออย่างนั้นแหละ มีใครได้ยินป่ะ มีได้ยินหนึ่งคนช่างแมงแล้วไปแล้ว นี่ไงเจอแล้วจรวด วี ทู จริงๆด้วยนี่มันเป็นเฮ้ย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  เห็นปะไม่เห็นอ้อ ไม่เห็นหน้า ไปละหนึ่งโอเค พอกันที stealth แบบ stealth แบบ happy ending ไม่เอาละ ยิงอย่างเดียวแล้วกันเฮ้ยนี่มันทำลายก่อน แม่งเอ้ยเกะกะเดี๋ยวมัน alarm เอ่อ ผมต้องทำอะไรอ่ะ หืมแปลนเหรอ turn valve อ๋อจะทำลายต้อง turn valve เรียบร้อยกระสุนเงียบ เสียบกลางปอด ซ้ายตับ ซ้ายตับ โอเคไม่มีเพื่อนเนาะ เหลือห้านัดโอ้โห ไม่ work ละ โอ้ย ใครวะโอ้โห ชั้นบนชั้นโอ้ยหน้าหลังชั้นบนชั้นล่าง หมด วาล์วอยู่นี่เหรอเอ้าวาล์วอยู่ใต้ปะโถแล้วกูลงขึ้นมาข้างบนทำไม เปิดวาล์วก่อนนะ สวยแล้วครับเปิดวาล์วแล้วครับเอาเหนียวเหนียวอีกหยอดจาระบีมั้งนะเราอะ โอเค ต้องเปิดวาล์วไหนอีกอืม อืม อืมฮึอืมฮึ เซ็ต มันมีใครอีกคนด้วยเนี่ยอ๋อนี่ evasion ไม่ใช่อันนี้ เอาละ จัดไป ตูมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคระเบิดขนาดนี้กูไม่อยู่แล้ว ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วแหละ ไปที่โดมเหรอ Infiltrate the dome เอาแล้วขึ้นยังไงอะ อ๋อ เหมือนรู้ว่ากูมีบันไดให้ ไปแล้วไปแล้ว มีอะไรไหม มีอะไรไหมมีคนปะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอบมอบมอบ ใครอ่ะ ใครเห็นวะนั่นอ่ะ อืม เอ๊ะ วอลรูมมันอยู่บนสุดปะเนี่ย หรืออยู่ตรงนู้น โอ้ยไอ้นั่นก็เห็นไอ้นี่ก็เห็นยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเย็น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  ผมไปทางนู้นได้ไหม มันเห็นว่าโอ้ย ได้ไหม เฮ้ยทัน เจ็บคอแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับโอ้ย โอ้ยหนึ่งคนอยู่ด้านหน้า ห้าคนอยู่ท้ายซ้ายคนอยู่หลัง มีใครปะไม่มีเอ้ยมีป่ะทำไมเห็นด้านหน้าอ๋อ เข่าแตกไหมครับ อลามแล้วจ้า ทางนี้ปะเนี่ย โว้ลงก่อน อุ้ยหลบได้สองโอ้โหโห อุ้ยเยอะว่ะเยอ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 ะ อ่ะ โชคดี โอ้ ตูม มาถึงขั้นนี้แล้ว เอามดมุด อุ้ย มาถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องเคลียร์งานกันแล้วมา มันยังไม่ถึงอีกเหรอโอ้ย อือหือ วางอ้าวโหโหวางไว้นี่แล้วกันอ่ะ โชคดีนะ เจอแล้วอ๋อนี่ไงห้องนี้เอง อืม ห้องของโอเคเนอะ เรียบร้อย นี่ไงเจอแล้ว เก็บแล้วครับ คราเคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ที่นี่มันเป็นแค่ที่ทดสอบเฉยๆเซนเทเซีย นั่นคือที่ที่ปฏิบัติการคราเคนนั้นผลิตเรือล่องหน ทุกลำนั้นแบกจรวด วี ทู พร้อมยิงที่นิวยอร์กและวอชิงตัน ต้องรีบไปหยุดมัน หืม เข้มเว้ยทำไมรับช้าจังวะผมเกรงว่าคุณเข้มจะไม่ว่างมีอะไรก็ฝากข้อความไว้หลังสัญญาณดังตูด นั่นใครพูด แกเป็นคอลเซ็นเตอร์ใช่ปะอยากรู้ก็โอนตังมาก่อนสิ อ่าไอ้พยักเงา แกคือแฟร์เบิร์นนักปิ้งไก่ในตำนานแห่งทะเลทรายใช่ไหม ส่วนแกคืออบูลาดมิลเลอร์ไอ้หน้าหม้อหมูสับไข่เจียวเยี่ยวม้าแห่งนาซีแกไม่ใช่คนเดียวที่มีเส้นสายฉันมีเส้นสายทั้งในครัวและนอกครัวที่พร้อมจะจัดการกับแก ฉันจะเอาหอมใหญ่ยัดปากแกจนแกต้องร้องไห้ขอชีวิต เอาไปป้ายลูกตาตัวเองเถอะมิลเลอร์เสร็จจากที่นี่เมื่อไหร่ฉันจะเอาปฏิบัติการคราเคนมาทำเป็นปลาหมึกเสียบไม้และย่างกิน บักหาทำซะกูหิวเลย อือหือ หนีตายอยู่แทบดีไปต่อปากต่อคำเขาอย่างนี้ เดี๋ยวงานก็งอกหรอก อุ๊ย master key โดม โอ้ ข้าเป็นอมตะ ยามที่ข้านั้น เป็นอมตะชั่วคราว เออ ใช้ความอมตะให้เป็นประโยชน์ อุ้ยไม่โดนทีเว้ย อ้าวติดติดหัว เอางามสิครับเอาหัวโผล่ก็เสยดิครับเออดีบางครั้งการเป็นบั๊กก็ถือเป็นเรื่องดีของเกม เอออย่างนั้นแหละ อ้าตกใจไหม มีคนกำลังมาโอ้เยี่ยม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 ติดประตูอย่างนี้พี่ชอบ ป๊อกเข้าไป เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยดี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  บางทีบั๊กมันก็ดีอย่างนี้แหละนะ อ่าอ่าแถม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  สักหน่อยนะสักหน่อยนะอ่าปะห้าวินะห้าสี่สามสอง ตูม ว้าวคนบินได้ อ่ายังไงต่อ Triple kill ใครยิง โอ้ยอืม นี่นะคิดว่าอยู่ไกลเหรอไกลเท่าไหนที่เรียกว่าใกล้ อะต้องตาต้องใจโอ้โหคนบินกระเด็นกำแพงกระแรงแรง โอ้โหปืนมันแรงขนาดนี้ เรียบร้อย ว่าลงล่างได้ละไม่น่าต้องอยู่บนแล้วล่ะ ว้ายโอ้โห ไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถไม่เอาไม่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  อุ้ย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 อืมอืม กูวิ่งยาวแล้วโอ้ยโอ้ยอืม โกงนี่วะ ตัวคนเดียวมาเสียวยาวเลยเฮ้ย กูไปละ ทางออกทางออก เออเออ ไปละขอบคุณโชคดีกู โอ้โหมันอุตส่าห์ไล่ตามมาถึงนี่แล้วโชคดีกูไปละ อุ้ย ลาก่อย หอยเอ้ยกูไปละ แล้วนี่ต้องฆ่าใครเนี่ย โอ้โหมึงตามมาถึงนี่เลยเหรอ สไลด์ลงข้างทางแล้วครับ แวบ โอ้ยม็อบหนึ่งม็อบ เออเข้าเข่าทะลุถึงหัวใจปา เป่าอะไร นี่เป้าหมายเปล่าเรียบร้อย ใครวะ เออ โอ้ยเราจะหลุดจากตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะ โอ้โห รถเวรนี่มาไวมาก เอาไงกับแม่งดีเนี่ย เอาไงกับมันดีวะ ชิบหายละ ฮึม เสร็จละเอง อย่างนี้ต้องโดน อย่างนี้ต้องโดน ปะ จุดไฟเฮ้ยอย่าทับ กูไปละสามสองหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครยิงวะอุ้ยหือ เออ โอ้ รถก็ไปคนก็ไปเอ้ย โอเค แรงขึ้นมาปัญญาเกิดอะ เอาเราต้องทำอะไรกับฐานเนี่ย ไม่รู้อะคนเดียวเล่นทั้งฐานนะมา โอ้ Production Plant Key โอเคถือว่าดีนะ Sabotage เรียบร้อย อือหือ ขวด บาเบีย เฮ้ยเดี๋ยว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  ใครวะใครเห็นอีก มีใครเห็นอีก อยู่ไหน ไหนวะโอ้โห กูมองไม่เห็นเลย โอ้โหไม่เห็นวะอ่ะลงเลยละกันโชคดีนะ บล็อกเข้าไป ผมหาข้าวเยเกอร์ยุงเงอร์ไม่เจอ ถึงเวลา ปิดฉากละนานเกินไปละ ปืนดีปืนดี เซต ปล่อยจรวด วี สอง แล้วก็ระเบิดตูม แตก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 ตกแตกแตกตกตักตกตูม สวยงาม โอ้ แล้วก็เพ่นแล้วโอเคกูไปละ เอาละ คนเดียวเสียวทั้งฐานมา โอ้โหแล้วกูจะไปตรงนั้นยังไงวะเนี่ย โอ้โหต้องไปตลาดล่าง เอาละ ยิงกันอ้วกแน่งานนี้ ไม่มีทางเห็นละ ไม่ทันละจ้า ยิงทุกคนที่ขวางหน้าแล้วครับ เรียบร้อย อืมรอกเข้าไป กูไปละจ้า อืม เอ อ sniper เห็นเหรอ เรียบร้อย ไปก่อนเลยเว้ย ตอนนี้แหละ อ้าว <laughs> โอ้เขาอ่อน ยังดีสตรีพากลับ โอ้
Operation Kraken search facility.
สถานีวิจัยของปฏิบัติการคราเคนและจรวด วี ทู นั้นถูกทำลาย แต่ตอนนี้เราได้เห็นภาพรวมของปฏิบัติการคราเคนอย่างชัดเจน ฮิตเลอร์นั้นตั้งใจจะโจมตีอเมริกา พวกเขาจะเริ่มเคลื่อนพลจากเซนต์นาเซีย ส่วนทางเราก็เตรียมตัวสกัดกั้นไว้ทุกวิถีทาง จบ โอ้ อย่างเหนื่อยเลย ฮะ โอ้ Specialized Static อะไรก็ไม่ได้อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ โอเค สุดท้ายอยากจะ stealth นะแม่ง stealth ไม่ได้อะคือถ้า stealth มันน่าจะนานกว่านี้เยอะเลย ผมต้องโหลด save หลายรอบแต่เอางี้แล้วกัน งั้นก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็มาดูกันว่าครั้งหน้าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Sniper Elite ห้า และก็ช่องเกมเมอร์ติดเมียนะครับ สวัสดีครับ